ตอนนี้ก็พามาดูตรงบริเวณเข้าไร่นะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นทางข้ามมาตรงนี้แต่ตรงนี้อย่าว่าแต่เห็นทางเลยครับ สะพานที่รถมอเตอร์ไซค์ สัญจรมันก็จะพังแล้วครับ
สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ผู้ก่อตั้ง website ออร์แกนิคฟาร์มไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหลังก็เป็น <laughs> น้ำท่วมครับ ก็ วันนี้ครับหลังจากที่ฝนตกมาครับ น้ำก็เป็น ก้อนมาลูกใหญ่นะครับสังเกตว่าทางด้านหลัง น้ำ มาลูกใหญ่ทีเดียวครับก็พัดเข้าท่วมสวนกล้วยแล้วก็ พัดเข้าท่วมที่นาครับ ลูกนี้มาก้อนใหญ่จริงครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตนะครับแต่รอบนี้ถือว่าหนักจริงๆครับแต่ผมบอกแล้วครับว่าปัญหาถ้าเรามองเป็นปัญหามันก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าเรามอง ปัญหาเป็นความท้าทาย มันก็จะสนุกแบบนี้ครับไปดูกันเลยครับ ตอนนี้พามาดูในส่วนแรกก่อนนะครับเมื่อคืนนี้น้ำก็ท่วมถึงบริเวณประมาณนี้ครับ นี่ครับจะเห็นรอยน้ำ แล้วก็เขาก็จะไหลไป ด้านนู้นครับอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะเดินพาไปดูตรงนู้นครับแต่ตอนนี้มาดูสวนกล้วยหอมทองกันก่อน หลายๆท่านถ้าดูคลิปย้อนหลังผมนะครับคลิปเก่าๆผมจะทำเป็นวิดีโอที่อัปเดตการมาของน้ำนะครับตอนนี้เรามาดูพร้อมกันครับหลุมที่ผมพามาดูเป็นหลุมไม่ลึกครับแต่ตอนนี้ครับอือหือ อ่ะมวลน้ำจะมาจากนู้นครับเรามาดู หลุมนี้กันก่อนครับโอ้โหไปยังไงล่ะครับทางน้ำมาครับบริเวณนั้นเป็นทางที่น้ำมาแล้วต้องเลี้ยวแต่น้ำเลี้ยวไม่ทันครับสังเกตดูลูกน้ำครับที่พัดเข้ามาบริเวณสวนกล้วยหอมทองผมครับโอ้โห ไปเลยครับ ก็สังเกตดูได้จาก ต้นกล้วยนะครับที่ล้มไปทาง ด้านนั้นครับความแรงของน้ำที่มาเนี่ยเห็นไหมครับ ล้มไปตามทางน้ำครับ เกิดเป็น หลุม ใหญ่อีกประมาณสองหลุมครับหลุมอ่ะตรงนี้ครับมาดูทางน้ำครับที่เขาไหลมา ก็จะไหลเข้าบริเวณพื้นที่ของผมซึ่งเป็นสวนกล้วยครับตอนนี้คิดว่าไม่น่าจะเป็นสวนกล้วยแล้วครับอาจจะเป็นสระว่ายน้ำสำหรับเด็กแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ ในภาพครับก็จะเห็นเป็น ต้นมะละกอที่พังระเนระนาดนะครับแล้วก็เป็นพื้นหญ้าครับตรงนี้มันเลี้ยวไม่ทันจริงๆก็ขึ้นมาตรงนี้ นะครับตามภาพเลยนะครับก็ บรรยายด้วยภาพเดี๋ยวไปดูเครื่องคูโบต้าครับน่าจะท่วมนะครับ ขึ้นไปดูด้านบนอ่ะสังเกต พื้นหญ้าตรงนี้ครับ โอ้โหสุดๆครับ มาดูเครื่องคูโบต้ากันบ้างครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นพร้อมผม ตอนนี้ก็เป็น เครื่องปั่นน้ำครับซึ่งมองไม่ออกว่ามันจะปั่นขึ้นมายังไงครับ อือหือแล้วก็ระดับน้ำ ที่พัดขึ้นมา เนี่ยครับ คือมันมามันก็มาลูกใหญ่นะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องคูโบต้าไหลเข้ามาครับเป็นก้อนขนาดมหึมา โอ้รอบนี้ เล่นใหญ่ครับรอบนี้ เดี๋ยวถ้าน้ำลดก็ต้องเอาเครื่องไปซ่อมนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันท่วมเครื่อง ดินบริเวณนี้ก็เป็นดินทรายนะครับถ้าเกิดว่าเขาเจอน้ำเนี่ย รถจะลงมาไม่ได้อย่าว่าแต่รถครับคนตอนนี้ก็ยัง เดินไปเนี่ยมันก็ดูดเท้าลงไปครับ สวนกล้วยหอมทองครับตอนนี้ก็แปรสภาพเป็นสวนสยาม ทะเลกาฬสินธุ์ครับอ่ะหนึ่งบ่อครับบ่อใหญ่ สองบ่อ สามบ่อ กล้วยครับส่วนที่ยังไม่ตายก็ลุ้นครับอ่ะตรงนี้ครับบ่อนี้อีกบ่อนึงครับ ผมภูมิใจนำเสนอท่อท่อนี้มากครับเพราะอะไรครับเพราะมันโดนน้ำพัดมาจากตรงนู้นครับเห็นไหมครับ ตรงบริเวณเครื่องตรงนี้ครับแล้วน้ำก็พัดมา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  มาถึงตรงนี้ครับโอ้โหครับ เอาครับ ชีวิตก็ มันดีครับมันเติมเอสครับ บริเวณส่วนนี้ก็กลายเป็นเนินโดยปริยายนะครับโดยน้ำก็จะตรงมาจากลำห้วย ที่นี่คือสวนกล้วยหอมทอง ไม่ใช่ทะเลแต่อย่างใด <laughs> เอาครับลุยต่อเดี๋ยวพาไปดูส่วนต่อไปนะครับในส่วนของนาข้าวครับ นี่ก็เป็นส่วนบริเวณของนาข้าวครับสังเกตว่า ก็จะไม่เห็นปลายข้าวแล้วครับ น้ำที่มานะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัว กระแสน้ำที่เขาไหลมาจากด้านนู้นครับพัดเข้ามา สังเกตบริเวณนาข้าวด้านนี้ครับ ไปแล้วครับแล้วก็ผ่านด้านนู้น อ่ะดูครับท้องนาทั้งแปลงก็ไปเลยครับ มาด้านซ้ายมือครับตรงนี้ก็เป็นนาข้าวของผมเองครับ ก็ถือว่า มาก้อนใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ มาเร็วแล้วก็ ไปเร็วเหมือนกันครับ ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงหลังจากฝนตกเนี่ย น้ำก็ ลดลงเรียบร้อยแล้ว น้ำที่มาเป็นก้อนเนี่ยมันสูงขนาดไหนก็ เดี๋ยวลองดูนะครับ สูงขนาดว่าท่วมประมาณหลังคา ตรงศาลพระภูมิครับท่วมไปตรงนั้นเลย นี่ก็เป็นร่องรอยของน้ำที่ขึ้นมาเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูต่อไปว่าถ้าไม่มีฝนมาอีกหนึ่งถึงสองวันนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ รอบนี้ถือว่า หนักเอาการเหมือนกันครับแต่ก็ ในเมื่อน้ำมันมาแล้วพายุมันมาแล้วในเมื่อมันท่วมแล้วเราก็ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับนอกจากเรา จะเรียนรู้แล้วก็อยู่กับธรรมชาติให้ได้ครับอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าสิ่งนี้มันก็จะผ่านไปครับอีกสิบปีข้างหน้า เราคงไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของวันนี้นะครับเราเรียนรู้เปลี่ยนปัญหาให้เป็นความท้าทายมองมันให้เป็นความท้าทายนะครับและเราจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขนะครับ เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นพลังเปลี่ยนความสิ้นหวังให้เป็นแรงศรัทธาครับ ลุกเดินต่อพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเสมอครับสิ่งนี้มันก็จะผ่านไปเรื่องวันนี้ มันก็จะผ่านไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ เจอปัญหาอยู่นะครับให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับวันนี้อวยพรให้กับทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรและอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอไปดูสวนกล้วยต่อแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบาย